สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คพลังงานวันนี้นะคะ ถึงคนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่ หรือคนที่คุณอาจจะเคยพบเคยเจอกันแล้วนะคะว่า คุณควรที่จะรอเขาต่อไปไหมนะคะ รอพบรอเจอเขาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่รอแล้วได้อะไรนะคะ ตามที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณนะคะ นึกถึงหน้าเขานึกถึงชื่อเขานะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณ ก็ให้ดูเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่เคยตอบเอาใจใครนะคะ ค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำต่อผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ ก่อนจะมารับชมรับฟังช่วยกดเม้นไลค์แชร์คลิปนี้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ หรือใครอยากจะ support กล่องของขวัญเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่หมอก็สามารถกดกล่องของขวัญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อนุญาตให้พี่หมอเปิดคำทำนายด้วยนะคะ ตั้งจิตให้สงบนิ่งที่สุดนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะว่า ควรจะรอเขาต่อไปไหม รอแล้วได้อะไรนะคะโอ้ว้าว Queen of Pentacles นะคะ พลังงานสวยงามจังเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่จิตใจสวยงามนะ หน้าตาก็สะสวยด้วยนะคะ เนี่ย เป็นลักษณะเหมือน เป็นคนที่มีความมั่นคงในรัก มั่นคงในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รักใครรักจริง เนี่ย การรอคอยใครบางคนอยู่นะคะ เนี่ย รอแบบมีความหวังด้วยนะคะ พลังงานที่ตรงกับคนที่เกิดธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ พลังงานนี้คุณอาจจะเหมือนโหลักษณะ คุณสวยงามมากนะคะเนี่ย พี่หมอขอชมเลยนะพลังงานเนี้ยมีหน้าที่การงานมั่นคง มีความรักตัวเอง มีเขาเรียกว่าพลังงานแห่งแห่งการแบบดูดีนะคะรสนิยมสูงนะคะ เป็นคนรักสวยรักงามมากๆเลย แต่งตัวดูดีใช้ของแบรนด์เนมเนี่ยนะคะ พลังงานที่มาเจอแล้วก็รอคอยบางคนอยู่อย่างมีความหวังนะคะ คุณเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงการเงินของคุณก็ดีด้วยนะคะเนี่ย พลังงานที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือมากๆนะคะ นะตัวตนของคุณนะคะ Two of Wands จริงด้วยค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนรักทางไกลนะคะ คุณดิวอยู่กับคนที่อยู่ทางไกลต่างประเทศนะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภออย่างนี้ได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะต่างประเทศพลังงานสูงมากนะ แต่คุณเป็นพลังงานที่รอแล้วจะประสบความสำเร็จนะ เป็นคนที่มีเป็นลักษณะเป็นคู่กันสูงนะคะ พลังงานคนเกิดธาตุไฟนะ เกิดในวันอังคารได้ด้วย หรือลงท้ายคนที่เกิดลงท้ายด้วยวันที่เลขสองอย่างนี้ก็ได้ด้วย รอคอยรักทางไกลรอกันมาพบมาเจอกัน รอการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ พี่หมอว่ารอคนคนนี้คนคนนี้เขามีหน้าที่การงานมั่นคงด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่คุณดิวอยู่นะคะ คุณสลับเพศกันเอาเองแล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็ Queen of Cup นะ คุณคนนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนทำหน้าที่แทนคุณผู้หญิงได้เลยอะทำหน้าที่เรื่องแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคุณผู้หญิงก็ลักษณะเป็นคนคุณทั้งคู่เป็นคนจิตใจดีอบอ้อมอารีร้องขอพระแม่ลักษมี เทพเจ้าแม่กวนอิม หรือไม่ก็เหมือนเทพเจ้าแม่ทับทิมไว้หรือเปล่าคะเนี่ยนะรอคอยส่องโซเชียลพยายามดูเขาแล้วเห็นเขาทางโซเชียลพูดคุยกันแล้วรู้สึกแบบเติมพลัง เติมเต็มรู้สึกมีความสุขมาก คุณอยู่ในช่วง เวลาที่มีความสุขในเวลาที่คุยกันมากเลย หรืออาจจะเพิ่งห่างกันไปเพิ่งแยกย้ายกันไปเพราะหน้าที่การงานล้วนๆเลยนะคะเนี่ยพลังงานคนที่เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะพลังงาน The Star นะคะพลังงานคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะเนี่ยพลังงานที่ร้องขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานที่โดดเด่นกันทั้งคู่เลย พลังงานที่ เขาเรียกว่าต่างคนต่างคิดว่าคุณเป็นคนที่เป็นคู่ของกันและกัน เขาก็คิดว่าคุณเป็นคู่ของเขา คุณก็คิดว่าเขาเป็นคู่ของคุณ เป็นการเฝ้ารอมากมายหรืออาจจะเพิ่งเจอกันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะคะ รอคอยอีกประมาณ สองสาม เดือนข้างหน้า ไม่เกินเนี้ย หรือ plan ไว้อาจจะเป็น สามสี่ เดือนข้างหน้า คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การมาพบมาเจอกันอีกแน่นอน เพราะรอแล้วทุกอย่างจะสำเร็จ รอแล้วทุกอย่างจะโดดเด่นเจิดจรัส หรืออาจจะมีเกณฑ์การเป็นเหมือนเจ้าสาวรออยู่ได้ด้วยนะคะ พลังงานถ้าเป็นคุณผู้หญิงนั่นเนี่ย เป็นคนที่จะสมหวังในความรักนะ ความ flow ความสวยงามนะทุกอย่างจะสำเร็จ ถ้ารอแล้วจะสำเร็จตามที่คุณปรารถนาไว้เลยนะคะ ว้าว Death คุณและเขาอาจจะเป็นรักสุดท้ายครั้งสุดท้ายของกันและกันก็ได้นะคะจบจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ไพ่ตรงกับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมกับลัคนาราศีพิจิกนะคะเนี่ยให้ทำบุญเกี่ยวกับกรวดน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเหมือนถวายผ้าดิบผ้าขาวโลงศพนะกรวดน้ำให้กับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ท่านรอคุณอยู่ณตรงนี้ด้วย และคุณจะสำเร็จ คุณจะได้มาพบมาเจอกันอีกครั้งไม่เกินเดือน พิจิกเอ่อไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนะคะเนี่ยพลังงาน Eight of Cups พลังงานแปดถ้วยนะจินตนาการร้องขอไอเดียเยอะแยะมากมายที่จะพบจะเจอกัน คุณเป็นคนที่คาดหวังกับความรักในครั้งนี้มากนะหวังจินตนาการอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ อยากให้ประสบความสำเร็จ อยากมีบ้านมีรถมีสร้อยแหวนเงินทองอยากให้เขาเปย์เขากลับมาอีกรอบหนึ่งนะพี่หมอบอกเลยพลังงานเขาจะมาดูแลคุณเป็นอย่างดี คุณและเขาได้เลือกกันแล้วก็รอแล้วจะสำเร็จนะคะ ตามพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเลยว้าว Six of Wands รอแล้วจะมีการมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นนะการเดินทางมาพบมาเจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอน พลังงานธาตุไฟออกมาสูงธาตุน้ำออกมาสูง พลังงานที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เดินทางมาพบมาเจอกันนะ ความรักเนี่ยคุณได้มีชัยชนะมากมายที่ขึ้นมาณตรงนี้นะคะ รอแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น พลังงานราศีคนที่เกิดลัคนาราศีมีนด้วย ให้เชื่อในสัญชาตญาณให้เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองเนี่ยคิดถึงกันมากเลย การรักทางไกลคิดถึงกันนะทุกๆวันทุกๆเดือนจะเฝ้ามองจะฝันถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ จะนั่งจะนอนจะทำงานก็คิดถึงหน้ากันนะพลังงานลักษณะลัคนาราศีมีนสูงมากแล้วก็ขอให้คุณทำบุญเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวจรจัดนิดหนึ่งด้วยนะคะเนี่ยร้องขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานไว้ก็อย่าลืมไปแก้บน Page of Pentacles โอ้โหคุณค่ะเขามาเจอคุณครั้งนี้เขาจะมอบความสุขความสมบูรณ์ ความรักให้กับคุณอย่างเต็มที่แล้วเขาอาจจะมาเปย์คุณด้วยเรื่องการเงินการทอง อาจจะมาเหมือนมีเกณฑ์การ support ดูแลกันเกิดขึ้นด้วยเขาอาจจะอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะคะ พลังงานคนนี้เป็นพลังงานที่หัวการค้ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือคุณก็เหมือนกันอาจจะเป็นทำงานด้านสปานักร้องนักดนตรีนายแบบดารานักร้องนักเขียนนักประพันธ์อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานอาจจะเป็นนักจิตวิทยา นะคะ คนขายประกันได้หมดเลย คนขายอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนขายน้ำมีธุรกิจทางด้านการน้ำร้านอาหารนะขายของมือสองอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานที่พี่หมอเจอณตรงนี้ด้วยนะคะ ว้าว Ten of Wands คุณค่ะ ถ้าคุณเจอนะ ทุกอย่างจะสำเร็จ รอคอยอดทนอีกนิดหนึ่งจะผ่านไปได้แน่นอน พลังงานธาตุไฟสูงจังเลยค่ะนะคะ อดทนอีกนิดหนึ่งนะ จะได้มาเจอกันอย่างแน่นอน ไม่เกินเดือนสิบเดือนพฤศจิกายน คุณต้องได้เจอกันนะ นับไปเลยสี่ถึงห้าเดือนหลังจากนี้ไปนะคะ เข้ามาคราวนี้คนนี้เขามีกิจการหน้าที่การงานใหญ่โตนะเป็นถึงเจ้าของกิจการ มีบริษัท มีแบรนด์ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเนี่ยขยับขยายแฟรนไชส์เขาโฟกัสเรื่องงานด้วย ถ้าเห็นว่าเขานิ่งเงียบไปเขาไม่ได้อะไรเลย เป็นคนที่ขยันมากๆ หรือคุณและเขาขยันทั้งคู่นะพลังงานการที่ได้มาพบมาเจอกันเนี่ยสูงมาก ไม่ได้รอคอยแบบสิ้นหวัง รอคอยแบบลมๆแล้งๆแน่นอนค่ะ รอคอยแบบมีผลสำเร็จที่จะเกิดเกิดขึ้นนะมาสร้างครอบครัวมาทุ่มเททั้งกายและใจให้กับคุณแน่นอน พลังงานคนที่เกิดธาตุไฟสูงจังเลยนะคะ ทุกคนนะมาดูใต้สำรับนิดนึงค่ะ Seven of Pentacles นะคะ พลังงานเจ็ดเหรียญ พลังงานเจ็ดเหรียญนี่คือพลังงานที่รอคอยและจะประสบความสำเร็จ การปลูกต้นรักมันอาจจะดูนิ่งเงียบอาจจะดูต้องเหมือนมันอยู่ห่างกันอะแต่ความห่างมันอยู่แบบห่างแบบห่วงแบบคิดถึงนะ ห่างแบบไม่ได้ห่างไปไหน ห่างไปโฟกัสเรื่องการทำงาน เรื่องการสร้างอนาคต เรื่องการหาเงินหาทองนะคะ เพื่อที่จะได้มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะโดยเฉพาะรักทางไกลนะคะ มันไม่ได้ใช้แค่เรื่องของความรู้สึก มันต้องใช้เรื่องความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเป็นบททดสอบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผ่านบททดสอบในครั้งนี้ไปได้ เชื่อเลยได้ว่าความรักของคุณจะผลิดอกออกผลจะสำเร็จจะได้สร้างอนาคตร่วมกันอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานตรงกับคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขเจ็ดสูงเช่นกันลงท้ายด้วยเลขสองนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยเลขแปดเลขหกนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยคนที่เกิดเลขลงท้ายเลขศูนย์หรือวันที่สิบอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานนะตรงนี้พี่หมอเจอลงท้ายด้วยเลขเจ็ดสูงมากเลย แล้วก็เป็นพลังงานของธาตุดินด้วยนะคะ มังกรพฤษภกัน คนคนนี้พี่หมอบอกเลยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูเหมือนนิ่งแต่มีความอบอุ่น อยู่ใกล้แล้วอบอุ่น อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะ มันเป็นแค่ช่วงเวลาที่มันต้องห่างกัน ที่ทำให้รู้สึกโฟลว์รู้สึกเอ่อรู้สึกว่าเหมือนคิดมากไปเองนะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดเองเออเองทุกอย่าง ทุกปัญหามีทางออกนะ โดยเฉพาะรักทางไกลต้องซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์แล้วก็อดทนในสิ่งตรงนี้คุณจะได้ประสบความสำเร็จแน่นอน มาดูใต้สำรับอีกใบหนึ่งนะ เวลายังมีเหลืออยู่นะคะ Seven of of Seven of Wands พลังงานเจ็ดไม้เท้า พลังงานเจ็ดไม้เท้าคือคุณนะ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกัน ถ้าคุณผ่านบททดสอบในครั้งนี้ไปได้นะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จแน่นอน มันเป็นเหมือนกำแพง สิ่งที่สร้างขึ้นมานะ มันทำให้อะไรมันจะดูเหมือนยากไปช่วงแรกๆ แต่ถ้าคุณผ่านไปได้ทุกอย่างจะสำเร็จ ดูสิคะ ความเจิดจรัส ความมีเปลวไฟ ทุกอย่างจะอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะ ไม่ปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เขาจะลงมือทำจะพยายามทำให้ดีที่สุดและให้ได้อยู่ด้วยกันได้อย่างเร็วที่สุดนะ คุณต้องเชื่อในในลักษณะเหมือน พลังกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาลนะถ้าคุณ พยายามจับมือผ่านบททดสอบนี้ไปด้วยกันนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะพี่หมอบอกลักษณะเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนหนึ่งถ้วยนะเป็นรักครั้งใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการมาเติมเต็มถ้าคุณรอคอยคุณจะมีเกณฑ์การเป็นครอบครัวกันสูงมากมีบุตรมีหลานมีเอ่อเขาเรียกว่าการมั่นหมายแต่งงานการสร้างอนาคตร่วมกัน เติมเต็มมีความสุขจนล้นเลยค่ะทุกคนนะคุณรอไม่นานจากนี้ไปหรอกนะคะตามพลังงานที่พี่หมอได้เอ่ยออกไปได้บอกออกไปพลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก